เกมนี้ต้องเจอ skin อุลตร้าแมนซะหน่อยฮัลโหล เขาว่า skin นี้นี่มัน bug เยอะนะครับแต่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่ามันจะ bug เยอะจริงหรือเปล่า bug เยอะยังไงถ้าชอบยังไงมันก็ใช่ฮัลโหล อ้างมาเกม bug ครับ เฮ้ยป้อมกูมึงใจเย็นเฮ้ยฮัลโหลผมยังไม่ตีไม่เกรงใจป้อมกูด้วย เอาละเอา สวนนี่ครับผมมันติสวนไปดีครับยังไง แวนฮัลโหลว่าไงปาหลอกเข้าหัวซุมวันอันติใส่แวนครับผมไป แล้วเอาแวนถอยเจ็บเฮ้ยมี แล้วมีตัวครับผมเฮ้ยนาคอสมึงอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย ละมีคนเดินมาไงแล้วมีคนเดินมาปาดอกเข้าหัวหายไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผมชนแป๊บเดียวอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่น Florentino skin อุลตร้าแมนนะครับผม เขาว่า skin นี้มัน bug เยอะนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะครับผม แต่ผมชอบนะ skin เนี้ย skin ที่ชอบยังไงยังมันก็ใช่อยู่ดีอะครับผมฮัลโหลถึงมันจะ bug ยังไง มันก็ใช่สำหรับเราอยู่แล้วอ้าว ผมชอบแอนิเมชันมันนะครับ skin เนี้ย ไอจังหวะมันกด passive แทงมันเท่ดีมันก็เยอะเอาไหล่กระแทกหน้านะครับผมแม่ เป็นไง แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผม เป็น skin ฟรีนะครับ แต่ผมไม่ได้ฟรีไง ไอช่วงที่มันมาฟรี ผมก็ ไม่ได้เล่นตัวนี้ไงตอนนั้นผมเล่นฟอร์เรนไม่เป็นนะตอนที่สกิจกรรมมันมา ผมก็เลิกเล่นไปแล้วแป๊บหนึ่งนะ แล้วผมกลับมาเล่นใหม่เอ้ยยังไงจังหวะนี้ มาคอสว่าไง โอ้ cooldown ไม่เป็นไรครับไล่มันไปก่อนเวท เราจะเอาแดงมันนะครับผมไม่ให้มันเวลซี ตีไปมันน่าจะกลับไปรีเลือดนะครับผม เฮ้ยโอ้โหตีเร็วหน่อยไม่ได้อะ ตีเบากะฮัลโหล บั๊กวะเนี่ย อาจจะบั๊ก damage ด้วยมั้งผมว่า เวทมันให้หมดนะครับผมมาให้มันเกิด แต่ยังไงมันก็มีบูนะครับ นาคอสส่วนใหญ่ต้องค่อนข้างพึ่งบูมากกว่านะ เลสมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเลสเนี่ย มันก็จะตีธรรมดานะครับแล้วก็ จะได้ passive damage นะจาก buff แดงนะ เฮ้ยแล้วมันมาแวบๆแล้วมันมาแถวๆบูหรือเปล่าเอ้ยแล้วมันมาบูจริงด้วยไปไหน ulti ไปไหนไม่รู้ ulti แม่งเสือกกระโดดไปทางนี้ผมคิดว่าแม่งจะกระโดดมาทางนี้กูซาดัก แม่ไอ้นี่มันเป็นนี่หว่าเฮ้ยอันเลนมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้อันเลนตัวนี้มันมาจากไหนวะเนี่ยอ้าวกระโดดใส่กูเหรอถอยก่อน ไม่ได้ โจกรอมัน ฆ่ามัน อันตรายอันตรายเดี๋ยวไม่มี ulti ไม่มี ulti โดนอะไรนี้อันตรายแต่เราก็สู้ได้นะแต่ ผมไม่ชอบไงโดนซีซีมันอะ ซีซีกระจิตเดียวแต่ว่ามันก็กระโดดอยู่นะครับผมจึ๋งหนึ่งอะ ออกรองเท้ากันซีซีนะครับผมเกมนี้ ผมไม่เอากัน damage ผมเอากันซีซีไว้ก่อน ulti เข้าหน้าไปปาดออกโอ้เฮ้ยเฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ ถอยก่อนถอยก่อน อย่าวู่วามอย่าวู่วามอย่าวู่วาม เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆ ถ้าเราใจร้อนเราก็อาจจะตายได้นะครับผม เราก็กลับมาเคลียร์เลนก่อนนะเราไม่ต้องรีบนะครับผม เดี๋ยวรอออกของก่อนนะแล้วก็ผมจะออกเกาะเล็ก2ชิ้นนะครับแล้วก็ ผมจะขึ้นเป็นSpear of Longinus นะครับผมเฮ้ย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 เยอะเยอะเยอะ เอ้ยมาดิครับฮัลโหล โอ้โหยืนเฮ้ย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 เหี้ยดอกไม่โดนไม่ใช่ละไม่ใช่ละ bug ละอย่างเงี้ย bug ชัวร์ bug ชัวร์เลยอย่างเงี้ย โอ้โห bug จริงว่ะฮัลโหล skin นี้ bug จริง ก็อ้างไปเรื่อยอ่ะ แต่จริงดอกมันก็ควรจะโดนเว้ยมันไม่โดนได้ยังไงวะ ดอกออกข้างมาเกม bug ครับ เฮ้ยเฮ้ยป้อมกูมึงใจเย็นเฮ้ยฮัลโหลโอ้แม่งไม่ตีไม่เกรงใจป้อมกูด้วย เอาละเอาเลยก็มาดิครับ ไปไหนปลาโอ้จบแล้วถ้าปลาอย่างนี้นะ ถ้าปลาอย่างนี้เราเลิกคุยกันสักพักนะฮัลโหล เฮ้อ เราไปเกียร์บนก่อนนะครับผม ผมก็เพิ่งตื่นนะครับก็จะง่วงๆหน่อยครับ แต่เช้าเลยครับผมอันนี้ ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อนเวทมันให้หมด เฮ้ยเฮ้ยป้อมบนกูแตกมั้ยเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ฮันแน่ กูไม่เอามึงกูเอาคีบก่อนฮัลโหลมึงใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวเจอกันฮัลโหลมันดักเหรอได้เลย เดี๋ยวเราได้ spear แล้วเราจะขึ้นเป็น อะไรวะล็อกคิวนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมชอบออกล็อกคิวชิ้นที่2แต่มันมีทูดาวเบดมันก็ flicker เอาเลยไงเอาก่อนไงไม่กักไง เราจะไม่กัก skill ฆ่าได้เราก็จะฆ่าแล้วครับผม เดี๋ยวนี้ผมชอบออกล็อกคิวชิ้นที่2นะครับผม ขึ้น ขึ้นจอเกาะแล้วก็ขึ้น ล็อกคิวเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นสะท้อนหรือไม่ก็ คิวออฟลอสนะครับผม แต่ผมชอบแบบยืนในวงนะเข้าไปแสดงอยู่ในวงอะไรเงี้ยแอคเข้าไปแอคอยู่ในวงแล้วก็ตายอ่ะ เน้นรับตีนครับผม แล้วก็ให้เพื่อนมาเก็บงานนะ เอาบนก่อนเพื่อนตีป้อมก่อนเร็ว ทีนี้เรามีวีล่านะครับผม ก็ ขายวิ่งเข้ามาก็จะวันๆหน่อยครับ สวนนี่ครับผมมันติสวนไปดีครับยังไง ยังไงแวนฮัลโหลว่าไงปลาหลอกเข้าหัวปลาหลอกเอ้ยมันฟิกมันฟิก เฮ้ยเฮ้ยเออเจ็บเจ็บเจ็บละเลยชักเจ็บละ ไปถอยก่อนถอยก่อน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาติดสโลตีท่า ถอยก่อนถอยก่อนใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นกลับไปเรื่อยๆก่อนฮัลโหลอย่าเพิ่งห้าวเดี๋ยวตาย เราได้ล็อกคิวแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นตัดเลือดนะครับผมเพราะว่า เราไม่ค่อยได้เจอกับ เมดเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเจอกับยุ้ยเท่าไหร่นะ น้องยูเอะ เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ออกครับผมจะไปออก เอา damage ก่อนนะจากตัดเลือดนะครับผมเอามาตัด อันเลนนะครับ แล้วก็มีหน้านะ มีหน้านี่ก็ถึกอยู่นะ เฮ้ยเหมือนจะมา ตรงนี้นะครับผมเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่า มันจะมีประเด็นหรือเปล่า มายืนซุ่มก่อน ซุ่มก่อนซุ่ม ซุ่มก่อนอันติใส่แวนครับผมไป แล้วเอาแวนถอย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 เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยมีแล้วมีตัวครับผมยังไหวอยู่ตายครับผมโหเพื่อน โอ้แครี่กูอยู่กลาง พอเราได้ตัดเตือนแล้วก็ผมก็จะออกทอยนะครับผม ต้องเอาทอยแล้วครับ damage เวทกลางเกมเริ่มมาแล้วครับเริ่มยืนไม่ไหวแล้วนะฮัลโหลโดนเต็มๆนี้ตายได้เลยนะ ulti เข้าหน้าไปเลยครับผมปิกไปไหนตามไงแล้ว ulti ไปไหนแล้วครับไปไหนครับ มาดอกเข้าหัวเรียบร้อยหายไป2ตัวเฮ้ยเอาเลนฮัลโหล โอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ฉันทำอะไรเนี่ยฉันปาดอกไปไหนเฮ้ยมันไม่ถึงเลยนะเฮ้ย บักชัวร์ อย่างนี้บักชัวร์แล้วของแท้แล้ว ไม่น่าเชื่อว่า skin นี้มันจะ bug จริงนะครับผมฮัลโหล กลางไปเรื่อยอ่ะ สไตล์เราก็ ปาดอกไม่โดนแล้วก็ เก็บดอกไม่โดนก็อ้างไปเรื่อยนะครับผมมันก็คือสไตล์เรา เราอย่าไปยอมรับนะครับผมอายเขา ไม่แนะนำนะครับผม อย่าทำตาเฮ้ย ปลาดอก ไม่กลับไม่กลับเดี๋ยวตายนะ ตายนะ กลัวอาจจะตายไม่ใช่เขานะครับผมเราจะตายนะผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ข่มขู่ไว้ก่อนไงเขาเรียกขิงไว้ก่อน ขิงไว้ก่อนค่อยตะไคร้ แล้วก็ค่อยใส่ใบมะกรูดก็จะกลายเป็นต้มยำนะครับผม เอ้ยนาคอสมึงอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย ละมีคนเดินมาไงละมีคนเดินมาปาดอกเข้าหัวหายไปหนึ่งตัวไปเฮ้ยโอ้โหโดนบล็อก อะไรแม่งบล็อกแม่ไม่งั้นยุ้ยตายเนี่ย น่าจะเอาสักตัวนะ ก็ไม่ได้สักตัวเหมือนเดิมนะครับผม ยังไงเพื่อน ตีป้อมไหม โจ๊กไปไหนวะโจ๊กตีป้อมก่อนดิเพื่อนฮัลโหล ไม่มีคนตีป้อมแล้วเข้าไปลามอยู่กลางวงนะ เข้าไปลามอยู่กลางวงนะแล้วตีป้อมหน่อยฮัลโหลโอเค เรามีล็อกคิวอยู่นะครับไป จบได้ไหมน่าจะจบได้นะครับหมดตี้ครับ และก็เป็นอีกครั้งครับที่พวกเราปลอดภัย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับผมวาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บๆ